สวัสดีครับท่านผู้ชม เอฟ ซี พี่ๆน้องๆทุกๆท่านนะครับ มาพบกันอีก แล้วนะครับ หมากรุกไทยไก่เก้าฟ้า วันนี้ก็อยู่ในแอปไทยเชสดูเอลนะครับ มา จับคู่มาครับ เจอกับท่าน อด อดออดนะครับสองสามสี่นะครับ ผู้ที่มีเรตติ้ง หนึ่งห้าห้าห้าครับเลขสวยนะครับ เป็นม้าเทียมโบราณอาม้าเทียมโคน นายผลครับ สีขาวนะครับ ไก่เก้าฟ้าวันนี้ก็ เปิดทรงม้าโยงขวานะครับ แต่ม้าตัวขวายังไม่ขึ้นยังไม่บ่งบอกว่าจะเป็นม้าขวาหรือว่าอุปการขวานะครับ จังหวะนี้คู่ต่อสู้เสริมโคนขึ้นมาแล้วก็ขึ้นเบี้ยสกัดครับ ที่ตำแหน่งชอช้าง ห้านะครับ ขยับขุนมาแบบนี้ก็หุบเรือก่อนครับนะครับ เดี๋ยวเราจะปูเบี้ยริมนะครับ จะทำลายตำแหน่งของโคนนะครับ จะทิ่มไปนะครับ ถ้าสีขาวไม่ทำอะไรนะครับ ในตำแหน่งนี้นะครับ นะครับ คู่ต่อสู้ไม่ยอมเสียตำแหน่งโคนครับ เบี้ยกินตัดเข้ามาเราใช้เรือกินนะครับ จะเห็นได้ว่านะครับตำแหน่งของเบี้ยสีขาวกับสีดำนะครับ จะแตกต่างกันนะครับ สีขาวอยู่นอกนะครับนะครับ ที่ตำแหน่งชอช้างชอช้างสามนะครับอ่าของสีขาวส่วนไก่เก้าฟ้าก็ เบี้ยตัวในครับ ก็ตำแหน่งชอชิงนะครับชอชิงหกนะครับ เราจะดูจากสีขาวเป็นหลักนะครับ การขานตำแหน่งของหมากนะครับ คู่ต่อสู้กินตัดมาแบบนี้แล้วก็ทิ่มใส่เรือต้องถอยกลับครับจรลีหนีกลับไปให้ไวนะครับ นะครับ เรือจะไปแลกกับเบี้ยไม่ได้นะครับ ยกม้ามาจับกินเบี้ย ถ้าเอาเรือผูกก็จะเสียประโยชน์เปล่าๆนะครับ เราใช้โคนดีกว่าครับนะครับ เบี้ยทางด้านปีกขวาเราเราก็ไม่ขาดครับ ใช้โคนขึ้นไป support นะครับ ดีไม่ดีอาจจะขึ้นขุนไปตรงกันก็ได้ครับนะครับ ขุนพึ่งใบบุญแตก หน้าขุนของสีขาวน่าโจมตีมากครับ ไม่น่าที่จะเอาขุนของเราไปขึ้นตรงนั้นนะครับ เขาก็จะอยู่ที่ปลอดภัยเกินไปนะครับ ตำแหน่งนี้ยกม้าขึ้นไปครับ ในตำแหน่งของม้าโยงขวานะครับ โคนเทียมเม็ดนะครับ คู่ต่อสู้ทำท่าจะซ้อนเรือทักไม่ค่อยดีซะแล้วแหละนะครับ รายการของไก่เก้าฟ้านะครับ ก็เป็นรายการเล่นไปบ่นไปนะครับนะครับ หมากรุกไทยไก่เก้าฟ้าทั้งช่อง YouTube นะครับ ก็โปรดรับชมด้วยความบันเทิงนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนถ้าต้องการจะสนับสนุนครีเอเตอร์นะครับ ก็กดหัวใจนะครับนะครับ ทางด้านขวาสุดนะครับ จากปุ่มไลค์นะครับใน YouTube นะครับ ตำแหน่งนี้มาถอยกลับไปแล้วนะครับ ปักเบี้ยใส่เม็ดนะครับ เข้าโจมตีก่อนนะครับถ้าเราขยับขุนเดี๋ยวเขาจะทิ่มใส่เม็ดเรานะครับ ตำแหน่งนี้เราต้องรีบโจมตีเม็ดนะครับนำเบี้ยทางด้านปีกขวากินเข้าไปนะครับ ไล่เม็ดนะครับเม็ดก็คงหนีมาต่อเรานะครับ แต่เราจะได้เบี้ยสูงค้ำ โคนไว้นะว้าย มาสองลำจริงๆนะครับ หรือว่าจะขึ้นโคนขึ้นไปเลยไม่ดีครับขยับก่อนดีกว่าครับ ใจไม่ค่อยถึงนะครับวันนี้นะครับ อ่ะขยับมาแล้วนะครับคู่ต่อสู้จะทำยังไงต่อครับ ดันโคนขึ้นมา เราเราก็กินเม็ดก่อนครับนะครับ กว่าจะได้เป็นเม็ดนะครับในอนาคตก็อาจจะเอาเม็ดไปไล่เรือไหม เม็ดไปไล่เรือเรือถอยกลับ หรือว่าไม่ไล่เสริมโคนขึ้นไป เสริมโคนขึ้นไปก็ดีครับนะครับเราได้เก็บขุนก่อนนะครับ ได้เรือประสานถึงกันก่อนแล้วค่อยทิ่มก็ได้นะ เพราะว่าเม็ดเรานี่อยู่ตำแหน่งกันกันม้าของสีขาวที่อยู่ข้างกระดานจะโยกมานะครับ ก็ยังไม่อยากไปไล่เรือนะครับเดี๋ยวม้าก็ออกมาก่อกวนได้นะครับ ดังนั้นเราก็ดันโคนขึ้นไปนะครับ เรามีเบี้ยจุดอ่อนอยู่ทางด้านปีกขวาอ่าพูดไม่ทันขาดคำครับก็ ดันเบี้ยไปไล่เลยนะครับถ้าเราขึ้นขุนก่อนอาจจะโดนลูกคาดได้นะครับ อ้าว เอาม้ามาสับกินโคนเราซะงั้นถอยหลังกลับมากินครับ นะครับ ก็ต้องถอยก่อนครับหมากรุกก็ต้องมีทั้งรุกทั้งรับนะครับ เมื่อเรายังบุกไม่ได้คู่ต่อสู้สมโคนมาครับสมโคนมา บุกไม่ได้ก็ต้องถอยมาตั้งหลักนะครับ เหมือนซูมาอี้นะครับ ครับบุกไม่ได้นะครับ โดนกลลวงตลอดก็อยู่ ปักหลักอยู่ในพื้นที่ของตัวเองครับก็ปลอดภัยตำแหน่งนี้ก็ นำคนครับไปต่อกับคนตัวเก่งของสีขาวก่อนดีกว่าครับ คนทางด้านปีกขวาเราไม่ได้ใช้งานด้วยครับก็ดันขึ้นไปแลกกับคนตัวเก่งกลางกระดานของคู่ต่อสู้ครับ เพื่อลดทอนอำนาจกำลังนะครับถ้าเข้ามาสองคนสองตัวเนี่ยไม่ดีเท่าไม่ดีแน่นอนครับ ก็ไม่รู้ว่าคิดผิดคิดถูกครับ ตัดออกไปก่อนครับรู้สึกว่าแรงเหลือเกินยืนตำแหน่งดีครับ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบห้า ครับอดอดสอง สาม สี่นะครับคู่ต่อสู้ไม่สนใจใยดีทั้งสิ้นนะครับ ดันเบี้ยขึ้นมานะครับจะมาทิ่มใส่ม้านะครับ จังหวะนี้ก็กินโคนเข้าไปก่อนครับ นะครับกินโคนขึ้นไปยกม้าไปจับโคน ก็สวยนะครับผูกเบี้ยในตัวครับคู่ต่อสู้มาจับเม็ด เราก็ขึ้นขุนไปไล่เรือนะครับ เรือก็มีเรือผูกอยู่ไล่ไม่ได้นะครับ นะกินมาแล้วครับยกม้าขึ้นไปครับจับกินโคนก่อนนะครับ ดึงขาเก่งไว้บ้างครับเรือสองลำนะครับ แรงเหลือเกินนะครับยกม้าขึ้นไปครับ ตอนช่วงนี้ก็เป็นจังหวะของสีขาวเข้าโจมตีเรานะครับ เราก็ตั้งรับในการสวนกลับนะครับ ก็เอาม้าขึ้นไปจับโคนบ้างนะครับ เพื่อให้คู่ต่อสู้ต้องเสียจังหวะห้าไปผูกครับ เราก็ได้ทีที่จะบุกเลยไหม ขุนเรายังอยู่ในตำแหน่งที่ไม่ดี เรือยังไม่ได้เชื่อมถึงกันก็เก็บขุนก่อนครับ ใจเย็นๆครับช้าๆได้พระเล่มงามนะครับ นะครับ คู่ต่อสู้ก็พยายามที่จะทิ่มทิ่มใส่โคนเขาปักไล่มาเราเสียจังตำแหน่งจังหวะตาเดินอีกครับ จังหวะนี้นะครับเพื่อไม่ให้เสียตาเดินแล้วก็กินครับ เพื่อให้คู่ต่อสู้กินกลับก็เป็นฝ่ายเราเดินก่อนโจมตีก่อนนะครับตำแหน่งนี้ เอาเรือไปต่อเรือเลยไหมนะครับ ถ้าไม่ทำอะไรเราจะกินเรือฟรีนะครับ <laughs> คู่ต่อสู้ก็คงไม่ยอมนะครับ คิดเองเออเอินคิดเองเออเองไม่ได้นะครับ ไม่ได้เล่นคนเดียวนะครับ เรามาดูกันครับว่าคู่ต่อสู้จะทำยังไงครับหมากสีขาวท่านอดนะครับ กินครับ กินเราก็ได้จังหวะอีกแล้วครับ เอาเบี้ยกินไล่ม้า นะครับ ม้าต้องจรลีหนีไม่หนีครับ ขึ้นมาต่อม้านั่นก็เอาม้ากินเลยครับ นะครับ จะเห็นได้ว่าเบี้ยเราชะเง้อหงายนะครับ ตำแหน่งนี้ถ้าเอาเรือมาผูกก่อนก็ได้นะครับ แต่ไม่ผูกครับนะครับชะเง้อหงายก็ถอยม้ากลับมาครับ มาคุมแท่นสองแท่นนะครับ แล้วเราจะ ยกม้าขึ้นไป จะโจมตีขุนทางด้านปีกอ่าขุนก็มากันครับไม่ให้หงายครับ เราก็เอาเรือมาผูกเบี้ยก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาม้าสับนะครับ ปักเข้าไปรุกนะครับ คู่ต่อสู้ต้องถอยนะครับ ไก่ก้าวฟ้าวันนี้ก็ หนึ่งพันหกร้อย นิดๆนะครับ อยู่เรตติ้ง ประมาณนี้ครับก็จะจับคู่ได้ง่ายครับ ไม่อยากจะสูงมากครับเอาม้ารุกไปหนึ่งดอกบอกเพื่อนกัน รุกอีกทีไหม หงายเบี้ยรุก หงายเบี้ยรุกอีกหนึ่งดอกนะครับ ไหนๆก็ได้รุกแล้วนะครับได้จังหวะทีเดินหงายก่อนครับ หนีแบบนี้ ถอยเบี้ยกลับมากินครับ คู่ต่อสู้ต้องมาติดเบี้ยหงายเรานะครับ เราก็จะกินเบี้ยทางด้านปีกขวา ถ้าคู่ต่อสู้กินเบี้ยฟรีเราก็จะลุกคาดกินเรือนะครับ ก็มีมีมีแต้มศอกอยู่นิดๆนะครับ ยกม้ากินเบี้ยเลยครับนะครับ คู่ต่อสู้กินเบี้ยหงายเราก็ลุกคาดพอดีเป๊ะนะครับ ครับ เบี้ยตัวนี้เป็นเบี้ยตัวหลอกนะครับ หลอกหลอกให้คู่ต่อสู้นะครับ อ่ะเราจะไปจับเบี้ยทำไมจับม้าสินะครับ มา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 เอาม้ากินเบี้ยครับ นะครับ ม้ากินเบี้ยครับลุกเข้าไปอีกหนึ่งดอกบอกเพื่อนกันครับ คู่ต่อสู้กินเบี้ยเราก็รุกคาดกินเรือนะครับ อ่าคู่ต่อสู้ไม่กินครับไม่กินเราก็ เอาไงดียกม้ากลับมาผูกเบี้ยหงายนะครับ อ้าวคู่ต่อสู้ก็ยอมแพ้ไปในตำแหน่งนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ท่านผู้ชมทุกท่านและก็คู่ต่อสู้ของไก่เก้าฟ้าทุกท่านนะครับที่ เข้ามาร่วมสนุกกันนะครับ ซ้อมแต้มกันนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ อี พี หน้าอย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์ท้ายคลิปนะครับทักทายกันแนะนำแต้มกันได้นะครับ ขอบคุณสวัสดีไว้ล่วงหน้า สวัสดีครับ